สวยงามค่ะ กับข้าวผัดจานนี้หัวไชเท้าเป็นพระเอกเลยค่ะ อยากกินค่ะ ก็เลยนำมาจัดไปค่ะ มีข้าวมีไข่ มีกระเทียมค่ะ หัวไชเท้านี่ต้องเอามาต้มก่อนค่ะ เพื่อความนะคะ อ่า ปลอดภัยค่ะ ตั้งกระทะตัวบัดทีนี้ นี่ แป๋วใส่น้ำมันใส่นิดเดียวค่ะ พอให้มันไอ้ทั่วกระทะ พอบ่ให้ติดกระทะเนาะ เพราะกระทะมันเป็นเทฟลอนอยู่แล้ว เอาน้ำมันไปเทออกก่อนแล้วก็มาใส่นี่ค่ะ กระเทียม อืม อันนี้หัวผักกาดเฮาค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วก็บ่ต้องคั่วหยังหลายกะพอให้มันเป็นกลิ่นหอม พี่น้องคะ ฮู้บ่ว่าหอมทั่วคอนโด พระเอกค่ะ ไข่ เป็นการเฮ็ดเบื้องหน้าเบื้องหลังให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ที่จริงน่ะมันต้องตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนเนาะค่ะ บัดทีนี้ลืมแหม บางหันลืมก็เลยอ่ะ คิดว่าไข่เจ้าของมันสะอาดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็บ่มีการ อ่า ผิดพลาดอย่างใดก็เลยใส่กระทะเลย กระทะนี่สิใส่อย่างเดียวค่ะ คือใส่พริกไทย เพราะว่าหัวไชเท้ามันสิหวาน แล้วก็มีรสเค็มไปในตัวอยู่แล้วนะคะ นี่มีแครอทใส่เพื่อสีสันสวยงาม กะนี่ค่ะ โคเล่โคเล่ไป เพื่อให้มันกรอบให้มันหอมค่ะ เราเฮ็ดข้าวผัดนี่เราจะต้องเฮ็ดข้าวผัดบ่ให้มันเปียกค่ะ เฮ็ดให้มันแห้งเนาะ กะตามใจฉันนี่แหละค่ะ สูตรตามใจฉันนี่แหละค่ะพี่น้องคะ นี่มีข้าวไร้เบอรี่ที่หุงไว้แล้วนะคะ ไม่ใส่ข้าวเยอะค่ะพี่น้องคะ เพื่อสุขภาพเนาะ แป๋วอ่า ตอนนี้ดูแลสุขภาพอยู่ค่ะ ก็เลยกินกับหลายๆ กินข้าวหน่อยๆ คือนี่ค่ะสีสันแล้วก็หอมค่ะ เวลากินมันก็สิหอมเนาะ เวลาผัดก็หอมไปทั่วบ้าน พูดนะเพิ่นอยากเฮ็ดคือเชฟป๊าด เชฟแป๋วแป๋ว ครัวคุณแป๋วแป๋วค่ะพี่น้องคะ เรียบร้อย ยังบ่แล้วเด้อ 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 มีผักอีกเด้อ มีผักอีกเด้อ อ่า นี่มีการจัดค่ะ เดี๋ยวจัดอีกคือเป็นความสวยงามค่ะพี่น้องคะ สิเหลือหยังแล้วก็กินอ่างตัวบัดทีนี้ <laughs> อ่ะ
หัวไชเท้าเขาก็จะมีรสชาติอยู่ข้างในแล้วเนาะ มีทั้งหวานทั้งเค็มแหม กรอบพร้อม แซ่บ อืม มีผัดแตงด้วยค่ะ ผัดแตงใส่ไข่ วันนี้อาหารธรรมดากินโป่งบ่ได้ กินโป่งมันบ่งาม กินธรรมดา
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ